ครับผมสวัสดีพี่น้องนะครับ FC สวัสดีปีใหม่ปี 2566 พี่น้องวันที่1ครับวันนี้ โอกาสดีมาเอารับ ตุ่มนะครับ จากพ่อวาดอำเภอสุวรรณภูมินะครับ สั่ง เพิ่นไว้นะ สั่งไว้แต่ปีไก่ สั่งไว้แต่ว่าท่านดำหน้า วางสั่นรถครับคิ้วยาวครับคิ้วยาวคิ้วเป็นรอยใบพี่น้อง เป็นสนิทไปในกระซังวะ ว่าเคียว ต้องตามคิ้วคือเก่าครับแม่นมาหอดสิมาคุ้มเอากับว่าใดนะครับ ตุ่มงามพี่น้องตุ่มผมใส่อยู่ตรงนี้ก็ตุ่มพอบาทแล้วครับ แต่แบ่งไปก็มีดีผมแบ่งไปน้ำนกนะ เห็นมันแน่มาสั่นก็เลยขายไปน้ำนกเนี่ยก็เลยได้เห็ดไม้เลยนะครับ อันนี้ไม้ขนุนตายไพ่พี่น้องนี่หัวกง กำลังใส่ค้อนครับค้อนนี่ตัดมาตะบานพี่น้องไปตัดเมื่อคืนนี่ครับ เครื่องเข่าดาวต้องไปตัดค้อนอยู่ทง ไม่แก่พี่น้องไม่แก่นะครับ ค้อนใส่ค้อนงามๆจะไปใส่นกต่อพี่น้องนะครับ ใส่เจ้ามีหน้าใส่เจ้า ปีแก้วไปยังสั่นละนะครับ เสียวไปทั้งกรุงเทพใบหนึ่ง เอาไว้บ้านใบหนึ่งนะครับ สำหรับกรงงามพอสวัสดิ์บ้านน้อง ตอกแป้นสุวรรณภูมินะครับ กำลังพาค้อนอยู่ครับพี่น้อง มาฝ่าๆด้วยครับนี่ เล็งก็เลยนะครับเพราะว่า มีภารกิจต่อช่วงบ่าย ใส่นกถิ่มไว้พร้อมนี่ครับเจ้ามีหน้าจุดธงหมดครับให้ทีมงานฝ่อให้ ผู้ฝ่อกับเบิ้งเป็นทำบู คิวยาวเด้อพี่น้องเด้อนะครับมันสอบถามมากกับยาวอยู่ครับคงถามไปดอก เพราะว่า ผมสั่งตั้งแต่ เดือน6ไหมพี่น้อง เดือน6ปี65 <laughs> ปีนี้ปี66แล้วครับยังไงนะครับ แล้วพาพี่น้องจะไปเบิ้ง นกประวัติครับ โอ้เสียงดีพี่น้องมันว่าเอามาตรงใส่กับพ่อบาทตัวนั้นพ่อบาท มาจากกรุงเทพนะครับพี่น้องโอ้เสียงกลมเสียงมวลดี อันนี้เจ้าไก่ตีนี่ต้มเรื่องๆนี่ เคยไปอยู่น้ำผมอยู่ครับช่วงหนึ่ง เอากลับไม่พอบาทแอบอีกเฮ็ดดีพี่น้องแต่ว่าไปต่อดินนะครับ สิเป็นย่ำไดโวนก2 ปีแล้ว นะครับ เซียน นกผู้เฒ่าโอ้ นี่คือเฮี้ยนเหลนนกนะคนว่าพะเนียดบ่แห้งแก่เทียนี่ครับ พระอาจารย์พดุงว่านี่คือเฮี้ยนเหลนนกไปถามซื้อนกต่อเฮี้ยนใดกันพะเนียดกินสนิมจะไปถาม บ่ไปต่อเทีย แต่ขันพะเนียดซุ่มมุมซุ่มสิซื้อรถนกต่อว่าทันทว่า กำลังบรรจงครับผม งานฝีมือเด้พี่น้องฟ้าบ่ได้นะครับนี่ สี่คงเพิ่นได้เอาลีเลียบ่บาดนะ เฮ็ดดีแฮง กรงสุโขทัยก็ งามของเพิ่นครับอันนี้กรงอีสานก็งามอีกแบบนึงพี่น้อง สุโขทัยเขาการล้านเพราะว่าถ้าเดี๋ยวผมสั่งการล้านมาเฮ็ดบ่
เฮ็ดจังได๋
เป็นการล้านเป็นสีแบบนี้แล้วนี่เขาล้อมาขายแล้วนี่ ให้พ่อหวานมาเฮ็ดจังซี่เฮ็ดได้บ่
บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยบ่เฮ็ดได้อยู่
เดี๋ยวเราสิลองเนาะเดี๋ยวผมสิสั่งมาให้เขาขายเป็นกำเลย คือการโถมนี่นะการล้านเขาล้อไว้แล้ว เราสิลองสั่งมาให้พ่อหวาน แจ็คซี่พ่อหวานนี่กงใบหนึ่ง
ไอ้บ่แน่นอนเดี๋ยวไปชมก็ได้
มันแน่นอน ประมาณ50 50พ่อบ่คือ
มันจะว่า60ขึ้นกว่าอันนี้ 50กว่า
60 ขึ้นเนาะ 60ประมาณ60เนาะเดี๋ยวโอกาสมีโอกาสที่สร้างการล้านมาให้พ่อวัด เฮ็ดเบิ่งครับคือว่าเสียได้อยู่ดอกพ่อวัดเขาล้อมาหรอไหม เขาล้อย่างดีนะ
ใหญ่บ่
สำคัญกับของเฮาบ้านเฮานี่แหละ
ว่า สีมันใหญ่บ่
บ่สำคัญสำคัญ
ก้านมัน ใหญ่บ่
การมันก็สำคัญตานพุ่นแล้ว
มันก็คือการตานล่ะที่เรียกว่าเขาเอานั่นมัน
แม่นเราแล้วแม่นครับ
ม้วยใบมันเข้าไปม้วนยา
เขาไปเฮ็ดใบล้านนั่นพาเทศนั่นนะ
ม้วนยาเขาก็เอาไปม้วน
ครับเดี๋ยวสิสั่งเดี๋ยวลองสั่งสุโขทัยเบิ่งเดี๋ยวสิส่งไปรษณีย์มาให้พ่อบาทเฮ็ด เอาการล้านมานี่แต่ว่าเอาติวเฮาเอาไม้ไผ่สานให้เก่าล่ะ อันเนี้ยมันน่ะเอาไม้ไผ่ทักทับเอา
ตัวนี้
กับตัวนี้ก็ใส่
แต่ว่าตัวนี้ก็เป็น
เป็นการล้าน
การล้าน
ครับ
ตัวนี้ครับ พักเอาคือเก่า
ครับ
มันสิ
เมืองเด้อกงงามมันดินกมันดิขันบ่ใส่กงงาม
บ่ขัน
ครับ เอาพอบาทเขาน้อยเหลือหลายบ่ครับเขาน้อยนี่
เหลือ8 ศอก
เหลือ8 ศอกด้วยพี่น้องพอได้
เหลือจงไว้2มันสิเหลืออยู่
สั่งเขาเม็ดน้อยๆเม็ดมะเขือนะครับ
6
เป็นปลูกเองพี่น้องบ่ได้ใส่สารเคมีพี่น้องสั่งจองเลยครับ กิโลละ20 บาทบ่รวมส่งครับพี่น้องเราจะพาพี่น้องไปเบิ่งกันแล้วกัน
เขียนเตยไว้จัดการ
เส้นเตยผู้ทรงนะ เตยปิดกับเมียว่าเห็นแต่จมฟู่ๆอยู่
แต่ว่ามันนี้มันเห็นตัวไปเถอะ
อ่ะประมาณนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งเขานะครับ นี่ครับพี่น้อง เสร็จไปแล้วครับใบแรก หัวกงนี่ สร้างเห็ดสร้างไม้พี่น้องเขาจะเอาล่องเครื่องซื่อๆหรอกครับได้เห็นไหนถึงสิ ว่าแต่มันถือได้กับพ่อแต่ว่าสนุกบ่ได้ไปประกวดนะครับ นี่ครับค้อนไม้แก่พี่น้อง โอ้จะได้นกริ้วตันคาลมมาใส่เลยเนาะ ครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งเขาพอหวานนะครับ นั่นแหละครับผมพี่น้อง ข้าวเม็ดน้อยนะครับ ข้าวเม็ดบักเขือ เพิ่นหว่านไว้ เพิ่นขายไปหลายแล้วพี่น้อง ได้ผลผลิตปีนี้ 20 30 สอบนะครับ ขายไปแล้วเหลืออยู่ 7-8 สอบ พี่น้องท่านใดสนใจก็โทรมาหาผมได้ครับผม 088 741 3944 นะครับ กิโลละ 20 บาท บ่รวมส่งนะพี่น้อง บ่รวมส่งนะครับ ราคาส่งตามจริงครับ สนใจโทรมาได้เลยครับ 088 741 3944 มีแบ่งอยู่ประมาณ 20 โลอยู่ครับ ใกล้แล้วแล้วพี่น้อง ใกล้ได้เมือแล้ว การล่ามมันก็ดำมุมซึมแล้วแหละพ่อวัด เฮ็ดเด้อ นี่นะ เดี๋ยวไปทักไปหาเขาในกลุ่มก่อน ซุมขายนกกรงนกสุโขทัยเขามีขายอยู่
อะไรกันนั่น
แม่นครับ การร้าน บ่รู้เขาขายกำจังไดนะ แต่เห็นเขาลงขายอยู่ ครับ